ชานนท์คนบ้าบอลสวัสดีครับ วิเคราะห์บอลประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ก้าวมาช่วงท้ายลีกแล้วนะครับสำหรับ เดือนเมษายนนะครับ แล้วก็เดือนหน้าคิวจะอัดแน่นไปด้วยโปรแกรมเตะเรา จบกันทุกลีกนะครับในสิ้นเดือนหน้าทั้งหมดเลยนะครับ เกือบทุกลีกเลยนะ ดังนั้นวันนี้มาลุยกันเกมตกค้างครับกันโชซิลอาครับอตาลันต้าเจอกับโรม่าถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เหมือนกันนะสำหรับคู่นี้นะครับ แล้วก็แชมเปี้ยนชิพนะครับบิ๊กแมตช์เหมือนกันครับลูตั้นทาวน์เจอกับมิดเดิลสโบรนะครับ แล้วก็ทางด้านของโปรตุเกสมีหนึ่งคู่นะครับกิมาไรเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ดังนั้นวันนี้ สาม ตัวชัวร์แน่หวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านนะครับ เดี๋ยวไปรับฟังรับชมกันสำหรับบทวิเคราะห์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่จะมอบให้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์นะครับ ใครที่คิดว่าใช่ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆให้มารับชมรับฟังกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปลุยกันครับ ก่อนอื่นสรุปผลบอลเมื่อวานกันหน่อยครับ ทางด้านของเวสต์แฮมกับ นิวคาสเซิลเนี่ยถล่มยับเลยนะครับเวสต์แฮมกดไป สี่ศูนย์ ตัวเต็งของผม แล้วก็ทางด้านของนิวคาสเซิลกับสเปอร์ผมให้สเปอร์ไปนะนะนั้นแต่ว่านิวคาสเซิลนะครับ ยี่สิบ นาทีแรกนะครับหวดไปถึง สี่ห้า เมตรนี่ก็นะครับเกินคาดเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของไบรตันกับแมนยูครับจบผลเสมอแล้วก็เป็นแมนยูที่เตะลูกโทษเข้าไปชิงกับทางด้านของแมนซิตี้นะครับส่วนการโชว์เซเรียอาอิตาลีเมื่อวานเราคุยกันหนึ่งคู่เป็นบอลคู่ดึกนะครับส่วนลาลิก้าสเปนเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาเอาชนะนะครับแอตโกมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์เป็นบอลเน้นผลพอสมควรนะครับส่วนทางด้านของการโชว์เซเรียอานะครับคู่ดึกนาโปลีเอาชนะยูเวนตุสไปได้เป็นไปตามคาดดังนั้นเมื่อวานตัวเต็งที่แจกให้กันเนี่ยนะครับเป็นทางด้านของนาโปลีกับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็กินไปนะครับสำหรับตัวเต็งแบบนี้นะนะครับก็ถือว่าหวือหวาพอสมควรครับสำหรับช่วงท้ายเดือนแบบนี้เดือนนี้มีกำไรให้เห็นกันอย่างแน่นอน นะครับ อ่านะครับไปลุยกันครับวิเคราะห์บอลคู่แรกนะครับวิเคราะห์บอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับอตาลันต้าเจอกับ เอ เอส โรม่านะครับก็ เรียนตามตรงว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรนะครับโรม่ามีฟอร์มที่โดดเด่นนะครับแต่ส่วนทางกับอตาลันต้าที่ฟอร์มอาจจะ drop ลงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าโรม่าก็ยังคงบดบังอยู่ในช่วงหัวตารางนะครับซึ่งยูเวนตุสอุทธรณ์ผ่านเนี่ยนะครับทำให้ตกที่นั่งลำบากอีกนะครับในการแย่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ปีนี้โจเซ่มูรินโญ่เอาจริงในบอลถ้วยพอสมควรนะครับเพิ่งผ่านบอลถ้วยมาด้วยในเกมนี้ไปลุยกันนะครับ อตาลันต้านะครับวันนี้ต่อเสมอครบครึ่งเป็นบอลสามหน้าชัดเจนครับได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับแต่ว่าด้วยผลงานของโรม่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าวันนี้เนี่ยโรม่าอาจจะสู้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับราคาพูเลยออกมา สามจุดหนึ่งศูนย์ ในราคาเสมอแบบนี้มีโอกาสจบเสมอข้างสูงนะครับเจ้าบ้านช่วงชิงความได้เปรียบในการเล่นในบ้านแค่นั้นเองนะครับสูงต่ำเปิดสองลูกควบ นะครับบางสำนักเปิดสองลูกครึ่งไหลลงดังนั้นน่าจะกดดันอัดอั้นพอสมควรครับสำหรับเกมนี้นะอตาลันต้าอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับเกมในบ้านเนี่ยชนะหก เสมอสามแพ้ไปห้านะครับจากเล่นไปทั้งหมดสิบสี่เกมเนี่ยนะทำแต้มไปได้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับทำแต้มได้น้อยกว่าในเกมนอกบ้านอีกนะครับส่วนโรม่าครับเกมเยือนชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้สี่นะครับทำแต้มได้ยี่สิบห้าแต้มนะครับน้อยกว่าเกมในบ้านปีนี้โรม่าทำได้ดีพอสมควรเลยนะนะครับเราเทียบเคียงฟอร์มกันนะครับสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับอตาลันต้าชนะห้าเสมอสามแพ้ไปสองถือว่ามีสถิติที่ดีเลยทีเดียวกับโรม่านะครับในนัดล่าสุดก็ไปเยือนโรม่าเอาชนะไปด้วยในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับในเดือนกันยายนที่ผ่านมาของปีที่แล้วนะครับไปเยือนเอาชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถือว่าเล่นได้ดีเมื่อเจอกับโรม่านะครับส่วนเกมในบ้านของอตาลันต้านะครับสิบนัดชนะสามเสมอสามแพ้ไปสี่นะครับไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่แต่ในแง่ของการทำเงินก็สูสีกันนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยถ้าจะให้เหลื่อมๆที่สถิติเนี่ยผมคิดว่าอตาลันต้าทำได้ดีกว่านะครับ ส่วนฟอร์มของอตาลันต้าพักหลังมาอาจจะออกทะเลไปนิดนึงนะครับหลังจากช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยสิบนัดหลังสุดชนะแค่สามเกมครับเสมอสองแพ้ไปห้านัดล่าสุดก็เสมอฟิออเรนติน่า หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับแพ้โบโลญญาคาบ้านเลยนะครับเกมในบ้านไม่ค่อยสู้ดีนักเท่าไหร่ครับสำหรับสี่เกมหลังนะครับไปดูเก้าเกมหลังบ้างนะครับชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่นะครับสี่เกมหลังชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่เกมในบ้านเสียราคาไปสี่เกมติดแล้วนะครับส่วนทางด้านของโรม่าฟอร์มค่อนข้างที่จะจัดจ้านพอสมควรนะครับนัดล่าสุดเอาชนะเฟเนยูดมาได้ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปเล่นต่อเวลากันเลยทีเดียวนะก็ถือว่าก็ต้องไปลุ้นกันดูนะครับโจเซ่มูรินโญ่ค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังกับถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกพอสมควรเลยนะครับหลังจากปีที่แล้วนะครับได้คอนเฟอเรนซ์ลีกนะเจ้าทำให้เจ้าตัวเนี่ยเป็นโค้ชนะครับที่คว้ามาแล้วทุกแชมป์ลีกนะครับถือก็ยังคงเป็น The Special One กันอยู่นะครับ ก็ส่วนเกมเยือนของโรม่าเนี่ยก็ดันไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเด่นในเกมเหย้านะครับเกมเยือนนัดล่าสุดแพ้ให้กับเฟเนยูดนะครับแล้วก่อนหน้านี้ในลีกชนะโตริโน่นะครับ แพ้ลาซิโอมาเสมอโซซิดาดนะครับแพ้ยันเคโมเนเซ่ครับทีมโซนท้ายตารางนะเสมอเลเช่นะครับนาโปลีรวมถึงชนะสเปเซียแค่นั้นเองนะครับดังนั้นก็ไม่ค่อยสู้ดีนักเหมือนกันนะครับสำหรับเกมเยือนของโรม่านะครับในการเล่นราคาเสมอครึ่งแบบนี้โรม่าเป็นรองแบบนี้ในเกมเยือนเนี่ยสามารถทำได้ดีครับส่วนมากจะจบที่ผลเสมอนะนะครับเสมอไปสองเกมสามเกมเลยทีเดียวนะครับดังนั้นก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรครับกับราคาเล็กๆแบบนี้ นะครับโรม่าจะเจอเอซีมิลานครับงานหนักเลยนะครับส่วนอตาลันต้าเจอโตริโน่นะครับตัวบาดเจ็บทั้งคู่เนี่ยนะครับคริสมอริงอาจจะมีการบาดเจ็บในนัดนี้นี่เพิ่มเติมเข้ามานะครับซึ่งเป็นรายเดียวนะในแผงหลังนะครับส่วนทางด้านของอตาลันต้าก็ไม่น่าจะมีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามาตัวบาดเจ็บก็เป็นตัวเดิมๆอยู่แล้วอย่างนะครับมาริโอปาซาริสนะครับโอ้โหรวมถึงอเดมราลุกแมนนะครับจอมกองหน้าจอมกระทุงประตูนะตัวนี้บาดเจ็บนะครับหายไปหลายเกมพอสมควรทำให้นะครับการเบิกสกอร์ของอตาลันต้าเนี่ยนะครับมีปัญหาพอสมควรนะครับการจัดทัพวันนี้ครับอตาลันต้ามาในระบบนะครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง นำทีมโดยดูวาสปาต้านะครับโฮรุนนะครับเอเดอร์สันเดอะรูนนะครับเคมเพนเนอร์นี่นะครับก็ตัวอื่นสปาคอตต้านะครับอยู่ครบหมดไม่มีปัญหาใดๆนะครับอาจจะขาดแค่อดัมลุกแมนนะครับที่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บนะครับกดไปแล้ว สิบสาม ประตูนะในซีซั่นนี้นะครับพักหลังมาอาจจะหายหายไปนะครับก็ส่งผลกับทีมพอสมควรในแง่ของการเบิกสกอร์นะครับส่วนทางด้านของโรม่าครับแทมมี่อับราฮัมยืนหน้าเป้าครับต่ำลงมาเป็นเปเรกินี่นะครับดิบาร่าเนี่ยเป็นของฟรีที่ได้มาคุ้มจริงๆครับสำหรับทางด้านของโรม่านะครับกิเซนเต้มาติชนี่ นะครับชาโรวีนะครับเซเลสกี้ก็อยู่ครบเป็นตัวหลักทั้งหมดเลยนะครับสำหรับโรม่าวันนี้ พร้อมที่จะลงเล่นในศึก ในลีกของตัวเองอยู่อย่างแล้วนะครับ มูรินโญ่นะครับเค้นฟอร์มของทุกท่านทุกคนได้ดีจริงๆนะครับเค้นอับราฮัมนะครับกล่อมดิบาร่ามาอยู่โรม่านะครับก็ถือว่าก็ยังคงเป็นฟอร์มที่สดใสของมูรินโญ่เหมือนกันนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยนะครับด้วยเกมรุกผมคิดว่านะครับอตาลันต้าอาจจะขาดหายไปในบางจิ๊กซอว์นะครับส่วนทางด้านของโรม่าพร้อมทุกขุมกำลังอยู่แล้วนะครับดิบาร่าเปเรกินี่อับราฮัมก็ยังคงอันตรายกันอยู่เกมในแดนกลางปีนี้ค่อนข้างที่จะแน่นปึ๊กพอสมควรเลยนะครับสำหรับโรม่านะถ้าใครที่ดูบอลสดนะครับส่วนอตาลันต้าก็ไม่ได้น้อยหน้าเหมือนกันนะครับเกมในแดนกลางก็ดีนะขาดแค่การจบสกอร์แค่นั้นเองนะครับดังนั้นวัดกันเหลี่ยมวัดคมเหรอครับบอลสามหน้าแบบนี้อยู่ที่ใครนะครับจะช่วงชิงความได้เปรียบมากกว่ากันดังนั้นราคาที่ออกมาก็เป็นบอลสองแง่สามง่ามเหมือนกันนะครับ ว่าใครจะชื่นชอบฝั่งไหนสำหรับคู่นี้นะนะครับสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งดันลงมาเหลือสองลูกควบผมคิดว่าอาจจะถ้าถ้าอ่านตามราคานะอาจจะเฉือนกันนะครับแค่เม็ดเดียวแค่นั้นเองดังนั้นเกมในคู่นี้เนี่ยก็ต้องลุ้นกันดูว่านะครับจะออกมาฝั่งไหนถ้าความชื่นชอบส่วนตัวของผมเนี่ยปีนี้นะครับฟอร์มที่กำลังโดดเด่นก็คงต้องเป็นโรม่าแหละครับที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีพอสมควรนะครับส่วนอตาลันต้านะครับอาจจะเป๋ๆไปเหมือนกันนะครับส่วนเกมในในบ้านก็ใช้ได้เหมือนกันนะนะครับส่วนโรม่าเกมเยือนก็ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่ดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าผลเสมอก็น่าจะเพียงพอสำหรับทั้งคู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า ในการลงเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันเสมอมันก็ไม่เพียงพอดิดังนั้นผมออกใจแรงเชียร์โรม่านะครับว่าจะผ่านเกมนี้ได้ไปด้วยดีพอสมควรนะครับและกับราคาเสมอครบครึ่งแบบนี้นะครับเสมอนะอาจจะจบผลเสมอนะครับแต่ผมเชียร์โรม่าให้ชนะนะครับฟันธงที่โรม่าครับสำหรับคู่แรกนะครับ คู่ที่สองนะครับวิเคราะห์บอลทางด้านของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับก็ค่อนข้างที่จะมันเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับก็ บาง ลีกบางตัวเนี่ยก็ยังคงลุ้นอยู่นะครับมิดเดิลสโบรวมถึงลูตันทาวน์เนี่ยก็เกาะติดกันมาอันดับสามกับสี่เนี่ยยังคงลุ้นในเพย์ออฟนะครับน่าจะตามทางด้านของเชฟฟิลด์ไม่ทันแล้วนะครับส่วนเบอร์ลี่ก็เล่นเสมอไปให้ประคองให้จบซีซั่นแค่นั้นเองนะครับเกมนี้เป็นเกมที่สี่สิบสี่ของทั้งคู่นะครับก็เหลืออีกสองเกมนะครับแค่นั้นเองนะสำหรับทางด้านของลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับวันนี้ไปดูกันนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเช็คกันก่อนนะครับราคาที่เปิดมานะครับเป็นราคาบอลสามหน้าอย่างชัดเจนครับลูตันทาวน์ได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับเหมือนคู่อตาลันต้าเมื่อกี้เลยนะครับราคาก็เยอะหยันเหมือนกันนะครับแน่นิ่งอยู่ที่นะครับเสมอครบครึ่งเนี่ยนะครับจ่าย สามจุดสามศูนย์ สำหรับราคาเสมอนะครับเจ้าบ้านได้เปรียบแค่เล่นในบ้านเท่านั้นเองนะครับมิ สำหรับสูงต่ำเปิดสองลูกครึ่งนะครับไปวัดเม็ดสามกันแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมีโอกาสช่วงชิงความได้เปรียบกันทั้งคู่นะครับลูตันทาวน์อยู่อันดับสามครับส่วนมิดเดิลสโบอยู่อันดับสี่เกมในบ้านของลูตันทาวน์เนี่ยนะครับไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะจบเสมอค่อนข้างเยอะเสมอไปถึงแปดเกมครับชนะเก้าแพ้ไปสี่นะครับส่วนเกมของโบโลในเกมเยือนก็ไม่ได้ที่จะหวือหวานะชนะเก้าเกมนะครับเสมอสองแพ้ไปถึงสิบเกมนะครับดังนั้นทั้งคู่เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรนะในแง่ของเชิง อันดับตารางคะแนนนะตอนนี้นะครับเจ็ดนัดหลังสุดของทั้งคู่ฮะลูตันทาวน์ชนะสองเสมอสองแพ้ไปสามนะครับกินราคาแค่สองเกมเท่านั้นดังนั้นสถิติเนี่ยอยู่ที่มิดเดิลสโบพอสมควรเลยนะครับสามนัดหลังสุดในบ้านของลูตันทาวน์เนี่ยนะครับไม่แพ้นะ ก็ถือว่าแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับสำหรับราคานี้นะครับเป็นผู้ต่อเนี่ยก็ถือว่าใช้จะใช้ได้นะครับชัดเจนเหมือนกันสิบนัดหลังสุดของลูตันทาวน์ไม่แพ้ใครเลยครับนัดล่าสุดเสมอเรดดิ้งนะครับแต่เสียราคาไปนะนะครับก็บอลมันดีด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 มาหลายนัดติดแบบนี้นะครับก็มาพังเอานัดนี้เหมือนกันนะครับทำให้ฟอร์มสวยสดงดงามครับไม่แพ้ใครถือว่าดีที่สุดเหมือนกันครับสำหรับลูตันทาวน์นะครับส่วนเกมในบ้านเก้านัดหลังสุดแพ้มีแค่เกมเดียวให้กับจ่าฝูงอย่างเบอร์ลี่เท่านั้นนอกนั้นเก็บเรียบหมดนะครับสี่นัดหลังสุดก็เก็บชัยในบ้านแล้วก็กินราคามาด้วยนะครับผลงานทำได้ดีจริงๆครับส่วนมิดเดิลสโบนะครับก็ไม่น้อยหน้านะครับสิบนัดหลังสุดแพ้ไปสามเกมนะครับแล้วก็สองนัดหลังสุดถล่มยับเลยครับถล่มนอริช ห้าหนึ่ง นะครับกับฮันซิตี้ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็มิดเดิลสโบปีนี้เป็นทีมที่ยิงประตูได้ดีค่อนข้างที่จะนะครับดิงดียิงเยอะเลยทีเดียวนะครับเบิกสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องอย่างอ่าหกเกมเจ็ดเกมหลังแปดเกมหลังเนี่ยนะครับเก้าเกมหลังนะฮะยิงไปโอ้โหสนั่นเลยนะครับสำหรับมิดเดิลสโบของหน้ากำลังอยู่ในช่วงที่ต้องบอกตามตรงว่า เป็นอยู่ในช่วงที่มั่นใจพอสมควรนะครับได้ไปถึง ยี่สิบหก ประตูนะฮะเสียไป สิบสี่ นะครับบวกไป สิบสอง นะดังนั้นนะครับกระทุ้งประตูได้ดีจริงครับสำหรับมิดเดิลสโบในช่วงหลังมานี่นะครับส่วนเกมเยือนนะสองเกมหลังอาจจะดูแย่ๆไปนิดนึงนะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับเอาชนะสวอนซีไปได้ก็ถือว่าชัดเจนเหมือนกันครับสำหรับผลงานในเกมเยือนนะฮะเก้านัดหลังเยือนชนะไปถึงห้านะครับใช้ได้พอสมควรนะครับในราคาแบบนี้เนี่ย ลูตันทาวเล่นได้ดีนะสถิติดังนั้นวันนี้นะครับแอบเหลื่อมๆไปที่ลูตันทาวพอสมควร นะครับลูตันทาวจะเหลือสองเกมให้เล่นนะครับกับแบ็กเบิร์นโรเวอร์แล้วก็ฮันซิตี้นะครับต้องประคองตัวเองเพื่อเล่นเพย์ออฟอย่างแน่นอนนะครับส่วนมิดเดิลสโบเจอรอตเทนแฮมครับงานง่ายรวมถึงโคเวนที่ด้วยดังนั้นทั้งคู่ไม่น่าจะพลาดอะไรแล้วสำหรับเกมในวันนี้นะครับมิดเดิลสโบตัวบาดเจ็บอารอนแรมซี่นะครับซึ่งผมถ้าติดตามกันเนี่ยนะครับน่าจะบาดเจ็บไปหลายเกมแล้วนะครับแมทธิวคลาร์กนะครับแบร์รี่แมคครีรวมถึงเดอะไฟด้วยซึ่งนัดที่แล้วก็ไม่ได้ลงอยู่แล้วนะฮะส่วนทางด้านของลูตันทาวน์แจ็ควอลตันเดนพอร์ตนะครับริสเบิร์กกาเรียลนะครับออสโรนะครับมีการบาดเจ็บแต่ไม่น่าจะส่งผลกับทีมนะครับซึ่งในนัดที่แล้วก็ไม่ได้ลงเช่นเดียวกันนะครับลุคฟรีแมนลุคเบอร์รี่ นะครับก็ต้องไปดูว่าเกมนี้จะจัดทัพยังไงนะครับทางด้านของลูตันทาวน์นะครับมาด้วยระบบ สามห้าสอง นะครับเน้นเกมในแดนกลางพอสมควรนะครับคาร์สันนะครับมอริสตัวนี้เป็นสตาร์ดังของทีมครับปีนี้กดไปแล้วถึง สิบเก้า ประตูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับส่วนตัวอื่นยังคงอยู่ครบ นะครับอเดบโยนี่ครับอารันนะครับแคมเบลนะฮะแล้วก็นาคัมบ้านะฮะชื่อนี้นะครับก็คุ้นชื่อคุ้นหูกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเปเรรัสเดอร์กนะครับอันฟิกโคดี้นะครับไม่น่าจะมีปัญหากับทีมอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวผู้เล่นของนะฮะลูตันทาวน์นะครับพร้อมทุกขุมกำลังเน้นเกมในแดนกลางทั้งรุกทั้งรับเนี่ยนะครับต้องพึ่งสองข้างที่ว่ามีพละกำลังมหาศาลพอสมควรนะเกมในแบบนี้เนี่ยเป็นเกมรุกอย่างชัดเจนนะครับคล้ายๆกับทางด้านของแมนซิตี้เลยนะครับถ้าดันทางด้านของแคมเพิลขึ้นมาสูงอีกนิดนึงนะครับแล้วเล่นกลางแค่สี่ตัวแต่นี้เล่นกลางห้าตัวนะครับก็ถือว่ายังคงปักหลักในเกมรับพอสมควรนะครับส่วนมิดเดิลสโบครับอาร์เชอร์ฮะยืนหน้าเป้านะครับแล้วก็อักซ์ปอมนะครับปีนี้กดไปแล้ว ยี่สิบแปด ประตูนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่านะครับโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นจริงๆสำหรับกองหน้า false nine นะครับตัวต่ำแบบนี้นะฮะแล้วก็โจนนะครับมาคัสฟรอสนะครับเฮเดนเฮกนี่นะครับโจนาธานฮาวสันนะครับไม่มีปัญหาใดๆอยู่แล้วสำหรับนักเตะนะครับตัวบาดเจ็บที่มีรายชื่อให้เห็นกันก็เป็นตัวบาดเจ็บที่นะครับเจ็บไปหลายเกมอยู่แล้วดังนั้นปีดังนั้นในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสู้กันมันเหมือนกันนะครับมิดเดิลสโบเน้นแผงนะครับหลังแล้วก็สวนกลับเหมือนกันครับสำหรับแผนมันแบบนี้นะครับส่วนการทำประตูเนี่ย มิดเดิลสโบก็ดันทำประตูได้ดีอีกนะดังนั้นในแง่ของราคาที่ออกมาก็ยังคงเป็นบอลสองแง่สามง่ามคู่นี้นะครับถ้าให้มองจริงๆแล้วลูตันทาวน์ก็ยังคงแข็งแกร่งในบ้านนะครับส่วนโบโลก็เป็นทีมที่เบิกสกอร์ได้ดีจริงๆอ่ะนะครับแต่เกมเยือนอาจจะมีแกว่งไว้บ้างนิดนึงนะครับส่วนลูตันทาวน์เกมในบ้านก็อาจจะเป๋ๆนิดนึงมีโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงนะครับสกอร์สูงก็ผมคิดว่าสองทีมเนี่ยยืนพื้นหนึ่งเม็ดอาจจะมีให้เห็นกันอยู่แล้วนะครับในการห้ำหั่นในช่วงท้ายแบบนี้นะครับเพราะว่าอ่าสถิติคะแนนเนี่ยโคเวนทรีนะครับกำลังตีตื้นขึ้นมาแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะตีขึ้นไปนะครับน่าจะไปตกกันนู่นเลยนะครับโคเวนทรีซันเดอร์แลนด์นะครับรวมถึงเนี่ยครับเวสต์บอมบิดขึ้นมานะหกสิบสามถึงหกสิบหกนะครับอันดับห้าถึงอันดับสิบเนี่ยมีโอกาสสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันอยู่เรื่อยเลยนะครับ อืมนะครับถ้า นี่นะครับแข่งน้อยกว่าซะด้วยนะ นะครับสำหรับแบ็กเบิร์นกับเวสต์บอมบิดเนี่ยแข่งน้อยกว่าแล้วมีหกสิบห้าแต้มแบบนี้มีโอกาสลุ้นขึ้นมาโคเวนที่กับซันเดอร์แลนด์นะครับลุ้นขึ้นมาเพย์ออฟพอสมควรนะครับดังนั้นนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะพะวงนะนะครับสำหรับสองทีมแบบนี้นะครับเล่นเสมอก็ไม่น่าที่จะเสียหายด้วยนะครับสำหรับเกมนี้มีโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงแต่ให้ผมเชียร์นะผมชอบทีมลูตันทาวน์ที่ยังคงดุดันในบ้านนะครับสำหรับคู่นี้ผมฟันธงนะครับว่าเจ้าบ้านอาจจะทำในบ้านได้ดีแล้วก็สกอร์สูงครับทั้งคู่บึกสกอร์ได้ดีจริงครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมฟันธงทั้งต่อทั้งสูงละกันนะครับว่าน่าจะออกมาในผมคิดว่าเจ้าบ้านน่าจะเฉือนไปสองประตูต่อหนึ่งนะในช่วงท้ายเกมแบบนี้นะครับฟันธงที่ทั้งบอลต่อและบอลสูงกับลูตันทาวน์นะครับ วิเคราะห์บอลคู่ถัดไปครับข้ามฝั่งไปทางด้านของลีกฝอยทองนะครับวิกตอเรียกิมาไรเจอกับสปอร์ติ้งริสบอนนะครับริสบอนก็ถือว่าฟอร์มที่จัดจ้านพอสมควรครับในซีซั่นนี้นะครับส่วนกิมาไรก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับอยู่ในโซนกลางตารางนะครับก็เป็นทีมดังอีกทีมหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับวิกตอเรียกิมาไรนะแล้วก็ลีกโปรตุเกสนะครับดังนั้นวันนี้ไปชี้ชัดไปดูสถิติกันนะครับวันนี้ลิสบอนออกมาเยือนที่ราคาหนึ่งลูกนะครับบางสำนักไหลจากครึ่งลูกมานะครับก็ถือว่าไหลเยอะพอสมควรนะถ้าเป็นสโบเบตไหลแบบนี้ก็เป็นที่แน่ชัดว่าลิสบอนอาจจะทำได้ดีครับในเกมนี้เป็นต่อถึงสามเท่าอย่างชัดเจนนะครับเกือบสี่เท่าซะด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ราคาพูเนี่ยนะครับราคาเสมอเนี่ยเดี๋ยวหยันขึ้นมา สี่จุดสาม เนี่ยดังนั้นผมคิดว่า คู่นี้เนี่ยลิสบอนได้เปรียบเยอะพอสมควรสูงต่ำไปที่สองลูกครึ่งนะครับควบสามเลยนะนะครับบางสำนักเปิดสองลูกควบไหลขึ้นมาแบบนี้โอ้โหนะฮะไหลเป็นน้ำเป็นท่าแบบนี้ก็นะครับไม่อาจจะต้านทานการไหลแรงได้นะครับวิกตอเรียกิมไลอยู่อันดับที่เจ็ดครับส่วนลิสบอนอยู่อันดับที่สี่นะครับเกมเยือนไม่ค่อยสู้ดีนักครับชนะไปเจ็ดจากสิบสี่เกมแค่นั้นเองทำแต้มหล่นหายไปพอสมควรส่วนเกมเย่าของกิมาไลชนะไปถึงแปดนะครับเหนียวเหมือนกันนะสำหรับเกมในบ้านนะครับส่วนสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านชนะแค่หนึ่งเกมครับเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงแปดนะครับในแง่ของเชิงสถิติเนี่ยลิสบอนทำได้ดีกว่าทุกขุมกำลังนะครับทุกตารางนิ้วเลยทีเดียวเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับอ่ากิมาไลเอาชนะลิสบอนไป ครั้งล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นี่เลยครับเอาชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับก็เป็นการชนะในราคาครึ่งลูกนอกนั้นนะครับเละเทะนะลิสบอนหวดเกือบทุกเกมเลยนะครับดังนั้นเชิงสถิติเนี่ยกิมาไลไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่กับลิสบอนนะครับ ส่วนผลงานของกิมาไลห้านัดหลังสุดก็เละเทะไปเหมือนกันนะครับเสียราคาไปหมดเลยยังคงไม่ชนะใครครับแล้วก็ อืม นะครับทำได้ดีที่สุดเสมอปากอสเฟอเรราในเกมในบ้านแค่นั้นเองนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับพักหลังมาเริ่มมีปัญหาครับในทีมนะออกทะเลไปพอสมควรนะครับส่วนเกมเย่าก็เก้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอสามแพ้ไปสองก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเกมในบ้านนะ ส่วนลิสบอนนะครับก็ไม่ชนะใครแต่ว่าออกหนักไปทางด้านของลูกเสมอซะส่วนใหญ่ซะด้วยสินะครับนัดล่าสุดนะครับสิบนัดล่าสุดแพ้กับยูเวนตุสแค่เกมเดียวนะครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนอกนั้นเก็บเรียบทั้งในลีกและนอกลีกทั้งหมดนะครับแต่ว่าจะเป็นออกหนักไปทางด้านของลูกเสมอนะตอนนี้ไม่กินราคามาห้าเกมติดแล้วเช่นเดียวกันครับสำหรับลิสบอนในวันนี้นะครับลิสบอนเล่นราคาหนึ่งลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะเจ้านะครับส่วนกิมาไลก็เจ้าไปสองเกมเหมือนกันดังนั้นนะครับอาจจะนะครับอาจจะเพดานเหมือนเหมือนคู่วันนั้นนะครับคู่ทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถามว่าจะก้าวผ่านราคาได้ไหมแค่นั้นเองนะครับแต่วันนี้ราคามันไหลไปนะเป็นท่าแบบนี้ก็ต้องไปลุ้นกันดูนะครับกิมาไลจะเจอกับมาริติโมนะครับส่วนทางด้านของลิสบอนจะเจอฟามาริเคา นะครับก็ต้องไปดูเหมือนกันว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านของโปรตุเกสเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับตอนนี้เหลืออีกสิบแปด สอง สามสิบหกเหลือสามสิบสี่มีสามสิบสี่เกมให้เล่นเหลืออีกห้าเกมเช่นเดียวกันนะครับจบพร้อมกับพรีเมียร์ลีกเลยนะนะครับลิสบอนมีห้าสิบแปดแต้มนะครับก็ต้องลุ้นอันดับที่สี่กันอยู่นะครับอันดับตารางคะแนนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ วันนี้ถ้าชนะนะครับก็คงตามทางด้านของบาก้ายากเหมือนกันนะครับก็ต้องไปลุ้นทางด้านของคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วกันนะครับสำหรับปีนี้นะของทางด้านของลิสบอนแต่ไม่น่าจะพลาด นะครับแต่แชมป์ก็ยังคงไล่ล่ากันอยู่สำหรับสองทีมนี้นะครับหูบาก้าก็พยายามสอดแทรกขึ้นไปเหมือนกันนะนะครับปอโต้เมื่อคืนก็คืนก่อนก็ชนะไปเหมือนกันนะครับก็ดังนั้นต้องไปลุ้นกันดูครับตัวผู้เล่นวันนี้นะครับทางด้านของ วิกตอเรียกิมาไรเนี่ยนะครับหน้าเป้าก็เป็นนะครับซาฟิร่าที่เบิกไปแล้วห้าประตูในซีซั่นนี้นะครับทำประตูได้ไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่ครับสำหรับกิมาไรในซีซั่นนี้นะครับโจต้าซินบานะครับแล้วก็ไมเคิลจอห์นสตันนะครับตัวบาดเจ็บค่อนข้างที่จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับบูโน่แกสเปอร์นะครับโดนใบแดงไปนะดังนั้นเกมในวันนี้ก็ต้องลุ้นกันดูว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันครับสำหรับตัวนี้นะครับแบมบ้ามีการบาดเจ็บนะฮะ ก็เฟอร์นันเดสนะครับก็ต้องลุ้นกันดูจริงๆนะฮะแต่ว่ากองหน้าที่จอมยิงก็ยังคงอยู่นะครับผมก็ไม่ได้ค่อยติดตามสักเท่าไหร่สำหรับลีกนี้นะครับจะอ่านตามราคาแล้วกันนะครับสำหรับลิสบอนนะครับกอนคาเวสนี่นะครับตัวยิงประตูให้กับทีมปีนี้กดไปแล้วสิบสี่ประตูนะครับเก้าแอสซิสต์นะครับจากการลงเล่นยี่สิบเจ็ดเกมนะครับส่วนอุนนะครับมาคัสเอสเวิร์ดนะครับอูกาตี้นี่นะครับโมริตะนี่นะครับไปอยู่ลิสบอนนะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าชัดเจนครับเกมในแดนกลางก็นะฮะมีดีพอสมควรนะครับอาจจะขาดหายไปด้านของโจบานี่กาบาวรวมถึงนะครับเปารินโญ่แค่นั้นเองนะครับแต่ผมคิดว่าช่วงชิงความได้เปรียบแล้วก็ความดุดันยังไงก็ต้องอยู่ที่ลิสบอนนะครับแล้วก็บอลราคามันไหลไปแบบนี้ก็คงต้องน่าอยู่ลิสบอนมากกว่านะราคาไหลโหดกระโดดแมวเลยครับโอ้โหบางสำนักเปิดมาที่หนึ่งลูกเลยนะไหลไปลูกควบนู่นบ้าไปแล้วนะครับสำหรับราคาแบบนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราคงต้องวิ่งไปตามราคานะครับดังนั้นคู่นี้ผมคิดว่า นะครับวิ่งไปตามราคาอาจจะสวยงามที่สุดนะครับสำหรับคู่นี้ยังคงมองว่าลิสบอนอาจจะได้เปรียบพอสมควรฟันธงไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับวิ่งไปกับราคาแล้วกันนะครับไม่อาจจะสวนกระแสนะครับต้านทานราคาไปได้นะครับสำหรับสามตัวชูเน่วันนี้นะครับชอบโรม่านะครับลูตันทาวกับสูงนะครับรวมถึงสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยนะครับในคลิปทั้งหมดเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ทัศนคติส่วนตัวนะครับใครชื่นชอบนะครับจุดไหนหรือติติงในจุดไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับหวังว่าทุกท่านทุกคนจะถูกอกถูกใจนะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีแรงใจทำคลิปต่อไปแล้วหวังว่าวันนี้นะครับทุกท่านทุกคนจะร่ำร่ำรวยๆนะครับเราจะสร้างสังคมนักเดิมพันที่ดีไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันไปได้ไกลอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปลุยไปจิ้มกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม